Audio Jungle. Audio Jungle.
โรงเรียนบ้านดอนข่า ตั้งอยู่หมู่ที่ 5 บ้านดอนข่า ตำบลพราน อำเภอขุนหาญ จังหวัดศรีสะเกษ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาศรีสะเกษเขต 4 ปัจจุบันมีครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 10 คน นักเรียนจำนวน 70 คน โดยมีนางปิยวดีกองล่า เป็นผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านดอนข่า ครูผู้รับผิดชอบโครงการ นางอาภรณ์บุญเฟือง ตำแหน่งครู วิทยาฐานะเชี่ยวชาญ โรงเรียนบ้านดอนข่าได้ดำเนินงานตามโครงการโรงเรียนศีลห้าตามรอยพ่ออย่างพอเพียง ดังนี้ มีป้ายโรงเรียน และป้ายหมู่บ้านศีลห้าตามรอยพ่ออย่างพอเพียง ผู้นำชุมชน ผู้บริหาร ครู บุคลากร นักเรียน และผู้ปกครอง ร่วมทำบุญตักบาตรในวันสำคัญต่างๆ มีจิตสำนึกต่อตนเองในการรักษาศีลห้า ชุมชนมีการบริหารจัดการที่เกื้อกูล ส่งเสริม ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน โดยเมื่อโรงเรียนมีการจัดกิจกรรม ก็จะเชิญชุมชนเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ ทุกครั้ง เช่น กิจกรรมวันสำคัญทางศาสนา กิจกรรมวันสำคัญของชาติ และโรงเรียนได้เข้าร่วมกิจกรรมกับวัดและชุมชนในวันสำคัญทางศาสนา และประเพณีทางวัฒนธรรม คนในชุมชนมีการเคารพในสถาบันชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ เคารพซึ่งกันและกัน เคารพในกฎระเบียบของสังคม ร่วมมือกันทำงาน รักหมู่คณะ และช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกัน ไม่ยึดถือความคิดของตนเป็นใหญ่ ใช้เหตุผลในการตัดสินใจ ชุมชนมีการจัดกิจกรรมส่งเสริมค่านิยม 12 ประการ โดยมีโครงการและกิจกรรมที่มุ่งเน้น เพื่อให้ทุกคนตระหนักถึงภัยยาเสพติด มีการจัดอบรมให้ความรู้เกี่ยวกับการปลูกพืชผักสวนครัว การเลี้ยงสัตว์ มีกิจกรรมทำบุญตักบาตร มีกองทุนหมู่บ้านช่วยเหลือสมาชิกที่เดือดร้อน มีชรบรักษาความปลอดภัย ปลูกต้นไม้เพื่อให้มีร่มเงา และเพื่อเพิ่มพื้นที่ป่าชุมชน และมีกลุ่มพัฒนาสตรีเป็นศูนย์โอท็อปตามโครงการชุมชนพอเพียงเชิงนวัตวิถี เพื่อสร้างรายได้ให้กับชุมชนอย่างยั่งยืน โรงเรียนบ้านดอนข่าได้จัดกิจกรรมทำบุญตักบาตรที่โรงเรียนเป็นประจำ เนื่องในวันสำคัญต่างๆ เช่น วันแม่แห่งชาติ วันพ่อแห่งชาติ วันคล้ายวันสวรรคตในหลวงรัชกาลที่ 9 และวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา ชุมชนมีกิจกรรมที่มุ่งเน้นให้ทุกคนตระหนักถึงภัยของยาเสพติด โรงเรียนบ้านดอนขามอบหมายโครงการอาหารกลางวันจัดหาปิ่นโต เพื่อนำไปถวายภัตตาหารเพลสัปดาห์ละ1ครั้ง นักเรียนโรงเรียนบ้านดอนข่าทำหน้าที่เป็นศาสนพิธีกรในงานบุญ งานวันสำคัญทางศาสนาต่างๆ โรงเรียนและชุมชนได้ขับเคลื่อนโครงการโรงเรียนและหมู่บ้านศีล5ตามรอยพ่ออย่างพอเพียง ตั้งแต่ปีพ.ศ. 2556 จนถึงปัจจุบัน ส่งผลให้ นายประยุทธ์ทรงสิริ ผู้ใหญ่บ้านดอนข่า นางสาววันวิมลระงับภัย แม่ตัวอย่าง และนางเปียวดีกองล่า ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านดอนข่า ได้รับมอบรางวัลเชิดชูเกียรติ โครงการโรงเรียนและหมู่บ้านศีล5ตามรอยพ่ออย่างพอเพียง ในวันที่ 30 สิงหาคม พุทธศักราช 2565 ชุมชนบ้านดอนข่า มีการรวมกลุ่ม เพื่อส่งเสริมสร้างความปรองดองสมานฉันท์ภายในชุมชน ร่วมกับชุมชนอื่น หรือหน่วยงานอื่นอย่างสม่ำเสมอ เช่น การแข่งขันกีฬา การร่วมกิจกรรมเกี่ยวกับสถาบันพระมหากษัตริย์เป็นต้น ชุมชนบ้านดอนข่า มีการรวมกลุ่มสร้างผลิตภัณฑ์ชุมชน ในรูปแบบวิสาหกิจชุมชน โดยมีกลุ่มพัฒนาสตรีบ้านดอนข่า ได้รับการสนับสนุนจากหน่วยงานต่างๆ มีสินค้าที่สามารถสร้างชื่อเสียง และสร้างรายได้ให้กับสมาชิกภายในกลุ่ม และสร้างรายได้ให้กับคนในชุมชนอย่างยั่งยืน ชุมชนบ้านดอนข่ามีการปลูกผักสวนครัวรั้วกินได้ รั้วดมได้ รั้วพูดได้ ทุกครอบครัว โรงเรียนมีการปรับภูมิทัศน์ จัดสภาพแวดล้อมให้มีความสะอาดร่มรื่น สวยงาม ปลอดภัย เอื้อต่อการจัดการเรียนการสอน และตระหนักในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม โรงเรียนบ้านดอนข่า เป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษา มีการวิเคราะห์หลักสูตร จัดทำแผนการจัดการเรียนรู้แบบองค์รวม ที่บูรณาการเข้ากับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง นักเรียนสามารถศึกษาหาความรู้ได้จากแหล่งเรียนรู้ที่มีในบริเวณโรงเรียน อีกทั้งยังขยายผลสู่ชุมชน บ้าน วัด โรงเรียน หัวใจหลักในการพัฒนาชุมชน ตามแนวทางพระราชดำริของพ่อหลวงรัชกาลที่ 9 บวรดอนข่าแห่งนี้ขอเป็นอีกหนึ่งชุมชนที่จะสืบสาน ต่อยอด เพื่อสร้างคนดีให้กับบ้านเมืองสืบต่อไป